ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มี พระหลวงพ่อไป พิมพ์รูปไข่ ครับมาให้ชมกัน ซึ่งวันนี้ก็มีมาให้ดูทั้งหมดสามเหรียญ หลวงพ่อไปรูปไข่เนี่ยสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็น รุ่นสร้างหอพระไตรปิฎก คือบางคนเข้าใจว่าเป็น รุ่นสามนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า นะครับก็คือรุ่นสองรุ่นสามเนี่ยทำต้นปีกับปลายปีนะครับ สามสี่ แต่ว่ารุ่น รูปไข่ แล้วก็เสมาเล็กเนี่ยนะครับมาสร้างตอนปีสามเก้า ทีนี้ ที่ผมเอามาให้ดู สามองค์เนี่ยนะครับเพราะว่าแต่ละองค์เนี่ยมีที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน คือองค์ซ้ายองค์แรกเนี่ยนะครับก็ รับจากมือ นะครับขึ้นไปขอจากท่านเจ้าอาวาสมานะครับ องค์กลางแล้วก็องค์ขวามือเนี่ยนะครับเป็นพระที่ เช่ามานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามในเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็ดูผลการสแกนเนื้อโลหะที่ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจเป็นข้อมูลที่อยากบอกอยาก ให้คนที่ชอบอยากให้คนที่ศรัทธา มีข้อมูลนะครับไว้อ้างอิงจริงๆก็ เป็นดาบสองคมที่ยัง คิดอยู่ว่าจะทำไหมนะครับเพราะว่าพระยุคหลังยุค ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเรื่องของการทำใหม่เนี่ยนะครับมันทำขึ้นมาแล้วมันแยกแยะ ลำบากนะครับอันนี้ก็ตอนแรกก็ ว่าจะยังไม่ทำเพียงแต่ว่า เรื่องของเนื้อนะครับเนื้อองค์ซ้ายมือเนี่ยนะครับเป็นเนื้อนวะที่ผมบูชามาเนี่ยเป็นเนื้อนวะซึ่ง ผมมองว่าวันนี้เนี่ยการจะมาทำพระเนื้อนวะเนี่ย ทำยาก นะครับแล้วก็ไม่คุ้มค่าที่จะทำพระปลอมในลักษณะแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าข้อมูลที่ผมจะพาดูพาชมเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์หรืออาจจะเป็นแนวทางในการที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยจะบูชา พระหลวงพ่อไปได้อย่างสบายอกสบายใจเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย หลายๆคนเนี่ย ก็เหมือนจะ กลัวๆไปเลยเพราะว่าเป็นพระที่มีการทำปลอมทำเสริมกันเยอะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยมีแต่ก็ไม่กล้าบูชาเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะนำข้อมูลมาเสนอให้เห็นแล้วก็ ใช้เป็นทางเลือกในการพิจารณาหรือเป็นข้อมูลที่จะทำให้มั่นอกมั่นใจในการที่จะเอาไว้เปรียบเทียบที่จะทำให้มั่นใจนะครับจะได้บูชาได้อย่างสบายอกสบายใจเดี๋ยวไปติดตามในเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะแล้วก็เรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ
ครับมาดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง หลวงพ่อไปรูปไข่ องค์แรกที่ให้ดูคือองค์ซ้ายมือองค์ที่ผมบอกว่าผม ขึ้นไป ขอบูชาจากเจ้าวาดมา ตอนนั้นบูชาจากท่านมาก็ห้าร้อยบาท ก็ได้มาสองเหรียญ คือพอวันนี้ครับ มีเรื่องของกล้องกำลังขยายสูงมีเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยเลย ทำคลิปมาให้ดูเผื่อจะมีประโยชน์กับบางท่าน เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผม มาให้ดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงก่อนแล้วเดี๋ยวผมมีจุดที่ถือว่าน่าสนใจที่จะพูดจะบอกให้ฟัง เนี่ยครับองค์แรกเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นเนื้อนวะที่เราเห็นเรื่องของคราบขี้เบ้าเนี่ยเห็นได้เยอะ นะครับปีสามเก้า มาถึงวันนี้เนี่ยก็เป็นพระยี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีเราเห็นอะไรครับเราเห็นร่องรอยเราเห็นสีเข้มสีอ่อนแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะดูผิว ผิวการหล่อแบบโบราณ นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของขี้เบ้าดินนวลเนี่ยก็พัฒนามาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเม็ดแร่ ที่มากับดินนวลเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นเม็ดใหญ่โตมากมายอะไรเพราะว่ามีความละเอียดอะไรมากขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่าเรื่องของการเผาขี้ผึ้งเผาอุ่นเทียนเห็นไหมครับ ผิวที่ได้ก็จะมีร่องรอยของ รอยเหนอะหนะแบบนี้ นะครับแล้วก็สีที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูกายภาพผ่านกล้องกำลังขยายสูงเบื้องต้นแบบนี้ก่อน เนี่ยครับดูแบบนี้ก็ก็สวยน่าสนใจละเพียงแต่ อยากให้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าแบบนี้คือพระยี่สิบปี นะครับปีสามเก้าตอนนี้ก็ยี่สิบ สี่ ยี่สิบห้าปีเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึงนะครับ คือจริงๆที่บอกครับ ตอนแรกก็ลังเลที่จะทำคลิปนี้เพราะว่าทำออกมาแล้วเนี่ย เป็นพระยุคหลังแบบนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของตำหนิจุดตายเนี่ยมันทำกันได้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนี้มันทันสมัย แล้วก็เรื่องของความเก่าเรื่องของความเป็นธรรมชาติเนี่ยก็ยัง ไม่ได้มีให้เห็น นะครับก็ จริงๆก็ลังเลว่าจะทำหรือไม่ทำเพียงแต่ว่าเนื้อนวะนี่ต้องบอกว่าเรื่องของความชัดเจนนี่มันมันชัดเจนมาก นี่ฮะผิวพระเห็นไหมครับ สวยงามนะครับเรื่องของรอยเนื้อหนะเรื่องของรอยการหล่อแบบโบราณเนี่ยเราเราเห็นเราเห็นได้ชัดเลยเมื่อเราดูผ่านกล้องกำลังขยายสูง เดี๋ยวผมให้ดูที่หลายๆคนให้ความสนอกสนใจ นะครับเดี๋ยวผมเอียงนิดนึง นี่ครับโค้ด รุ่นสร้างหอพระไตรปิฎก เหรียญหยดน้ำเหรียญรูปไข่ นะครับสร้างปีสามเก้า นะครับบางคนเข้าใจว่าเป็น รุ่นสองหรือว่ารุ่นสามนะครับก็บอก อย่างที่พูดนะครับว่ารูปไข่เนี่ยไม่ไม่ได้มี รุ่นสองรุ่นสาม นะครับรุ่นสองรุ่นสามนั้นทำปีสามสี่ทำต้นปีกับปลายปี นะครับแล้วก็มาสามเก้าเนี่ยสร้างหอพระไตรปิฎก นี่ครับโค้ดแบบนี้ตอกแบบนี้ คือค่อนข้างมั่นใจนะครับเพราะว่ารับจากมือท่านนะครับขึ้นกุฏิท่านไปขอแบ่งบูชาจากท่านมา เนี่ยครับ ก็ดูผิวดูความเป็นธรรมชาติที่ผิวพระกันก่อนนี่ครับพระหล่อโบราณ ย้อนยุคปีสามเก้า ได้แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่บูชาใครที่ ชอบสะสมพระหล่อโบราณยุคที่เก่ากว่า แล้วเมื่อเข้ากล้องกำลังขยายสูงไม่เห็นผิวเหนอะหนะแบบนี้เนี่ยท่านต้อง ท่านต้องเอะใจแล้วนะครับอันนี้ฝากไว้ เดี๋ยวไปดูเรื่องที่น่าสนใจที่ผมบอกไว้แต่ต้นว่า สำหรับหลวงพ่อไปรุ่น สร้างหอพระไตรปิฎกเนี่ย ครับเนื้อนวะเนี่ยมีความน่าสนใจยังไง องค์นี้นะครับสแกนด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope เครื่องที่ว่าได้มาตรฐานที่เขายอมรับกันเนี่ย เนื้อนวะเจออะไรครับเจอทองแดง เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์หก เจอดีบุก ยี่สิบจุดแปดแปด นะครับแล้วก็มีเงิน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าห้า มีตะกัว ศูนย์จุดสามสี่แปด มีเหล็ก ศูนย์จุดสามสี่เจ็ด มีสังกะสี ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเก้า เนื้อนวะที่สร้างยุคปี สามเก้า นะครับ ออกมาแบบนี้ คือสังเกตได้เลยว่า ไม่ได้เจอ โลหะแบบนี้ นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดีบุกเขาแพง นะครับ แล้วมีเงิน หนึ่งจุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็ผสมลงไปเนี่ยถือว่าความตั้งใจคือตั้งใจให้เป็นเนื้อนวะ จริงๆ ถ้าเต็มสูตรเนี่ยจะต้องมีปริมาณทองคำขึ้นมามากกว่านี้ เพียงแต่ว่าโอ้โหในยุคปี สามเก้า เนี่ยเนื้อนวะจะให้ใส่ทองคำเปอร์เซ็นต์เยอะๆเนี่ยโอ้ยากแล้วครับ ต้นทุนสูงมากแล้ว อย่างอื่นที่สแกนพบมีอะไรครับ มีทองคำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีนิกเกิล ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง รูทีเนียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ มีอินเดียม ศูนย์จุดศูนย์สองสาม มีพลวง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกว่าเนื้อนวะเนี่ยเวลาสแกนออกมาเนี่ยเห็นผลเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่า เนื้อนวะหรือเหรียญรูปไข่เนี่ยนะครับ ต้องมีเปอร์เซ็นต์ ดีบุก เยอะๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสถ้าท่านมี หลวงพ่อไปรุ่นหยดน้ำอยู่ในมือแล้วก่อนหน้านี้มีความสงสัยมีความลังเลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโค้ดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำหนิจุดตาย มีโอกาสเข้าไปเครื่องร้านทองครับสแกนเพราะว่าการสแกนเห็น ดีบุกแบบนี้เนี่ยเครื่องร้านทองเครื่องธรรมดาเครื่องละ สี่ห้าแสนบาทเนี่ยก็สแกนเจอแล้ว เจอเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็ฟันธงได้แล้วครับ คือต้องบอกว่าเนื้อนวะฟันธงด้วยแบบนี้ได้เลย เพราะว่าพระที่สร้างใหม่สร้างมาขายกันสำหรับเหรียญรูปไข่เนี่ย คงไม่มีใครใส่ดีบุกระดับ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปเพราะว่าต้นทุนมันแพงแพงแล้วโอกาสจะมาปลอมขายเนี่ยมันไม่คุ้มค่า นะครับวันนี้พูดแบบนี้นะครับมีโอกาสลองไปสแกนนะครับลองมีโอกาสลองไปตรวจสอบดู นะครับ คือหลายๆคนเนี่ยมองข้ามเรื่องการสแกนเนื้อพระเพราะว่าบางอย่างพระบางอย่างเนี่ยอาจจะฟันธงไม่ได้ด้วยผลการสแกนเนื้อโลหะอาจจะใช้เป็นแค่องค์ประกอบ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างลักษณะแบบนี้ คือฟันธงได้จบข่าวเลย หรือพระหล่อโบราณที่เจอแร่ธาตุ ที่มีราคาหายากแบบนั้นก็ฟันธงได้เลยเมื่อสแกนเจอธาตุโลหะแบบนั้น แล้วอันนี้ฝากไว้เป็นข้อมูลที่อยากให้นักสะสมเนี่ย มีแนวทางเพิ่มเติมในการที่จะฟันธงหรือแนวทางที่จะทำให้มั่นใจในการบูชาได้อย่างสบายใจ บางคนมีพระ ของหลวงปู่แต่ไม่กล้าบูชาเพราะไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นเสริมหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเนื้อนวะ แบบนี้ฟันธงได้เลยครับ เดี๋ยวไปดู องค์ที่สองกัน คือ องค์ที่สองนะครับ เป็นองค์ที่ผมเช่ามาในราคาพระเนื้อนวะ นะเพราะว่าสีจะ คล้ำๆดำๆนะครับเหมือนกับเนื้อนวะที่ผมให้ดู องค์แรก แล้วก็เรื่องของพิมพ์ทรง ใกล้เคียงนะครับผมมองว่าใกล้เคียงผิวพระ สวยงาม นะครับดูดีนะครับเหมือนกันนะครับมี ความเนื้อหนะเหมือนกันหล่อแบบโบราณ นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับผิวสวยงามเพราะว่าที่ทางวัดแจ้งไว้อะครับ รุ่นสร้าง หอพระไตรปิฎกปีสามเก้าเนี่ยมี เนื้อทองคำมีเนื้อเงินมีเนื้อนวะมีเนื้อทองแดงมีเนื้อสตางค์มีเนื้อทองเหลือง นะแต่ว่าเนี่ยครับ องค์นี้เช่าตอนนั้นในราคาเนื้อนวะ นะครับผิวรมดำมาแบบนี้ ดูภายนอกสวยงามไหมสวยงามเนี่ยครับดูผิวสวยงาม สวยงามคล้ายกับองค์แรกที่ผมให้ดู เพียงแต่ว่าผมมีจุดที่ อยากชวนให้ดู อยากชวนให้พิจารณา นี่ครับผิวพระถือว่าสวยงามอยู่นะครับ นี่ฮะความ เนินหนะความเหี่ยวย่นความเป็นธรรมชาติของผิวพระเนี่ยก็ยังถือว่าจัดจ้าน ดูด้านหลังกันครับครับผิวพระถือว่าสวยงามนะครับมีร่องรอยเหนอะหนะแบบนี้ ดูดี เดี๋ยวให้ดูที่โค้ด นิดนึง คือองค์นี้ลักษณะโค้ดเนี่ยจะมีความเพี้ยน นะครับเหมือนมีการ ตอกสองครั้งหรือมีการถอดพิมพ์มา เพราะว่าลักษณะเห็นข้างๆยันนี้ไหมครับ ข้างๆที่ตอกโค้ดเนี่ยครับเหมือนมีร่องรอยคล้ายๆกับ เป็น รอยยันอีกทีหนึ่ง แต่สิ่งที่ผม อยากชวนดูอยากชวนให้พิจารณาคืออะไรครับ คือเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะ คือองค์นี้นะครับสแกนด้วยเครื่อง Fisher X-ray Microscope สิ่งที่เจอมีอะไรครับมีทองแดง หกสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ มีสังกะสี สามสิบเอ็ดจุดสองเก้า หลักๆมีสองตัว นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า เหรียญรูปไข่องค์กลางที่ผมให้ดูเนี่ยคือเนื้อทองเหลืองแต่เป็นผิวรมดำคือใช้วิธีการหล่อแบบโบราณ เพราะฉะนั้นพระองค์นี้ในมุมของผมวิเคราะห์ได้สองอย่าง หนึ่ง นำพระจากวัดเนื้อทองเหลือง ไปรมดำ อันนี้ข้อสันนิษฐานข้อที่หนึ่งข้อสันนิษฐานข้อที่สองคือ ถอดพิมพ์แล้วสร้างขึ้นมาใหม่เลยเอาพระนี้มาถอดพิมพ์แล้วก็ตีโค้ดตอกใหม่ทำใหม่เลยเป็นไปได้สองแนวทางเดี๋ยวไปดูองค์ที่สามกัน ครับองค์ที่สามที่เช่ามาเนี่ยด้วยความที่ ผิวพระมีความน่าสนใจ นะครับเดินผ่านสองรอบยังต้องเหลียวหลังมามองว่าเอ๊ะทำไม เหรียญรูปไข่หลวงพ่อองค์นี้เนี่ยผิวพระเป็นแบบนี้ นะครับเพราะอะไรเพราะว่ามี เกล็ดที่เป็นสีเหลืองๆคล้ายๆทองคำเนี่ยนะครับแทรกอยู่ที่ผิว คือผิวพระมีความน่าสนใจมากนะครับอย่างที่บอก เดินผ่านว่าจะไม่สนแล้วก็ยังต้องหันมามองนะครับ นี่ฮะผิวเป็นแบบนี้ ความเหี่ยวย่นร่องรอยเหนอะหนะเนี่ยดูดีทีเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ดูดีมีสนิม นะครับ ซึมอยู่ที่ผิวพระแบบนี้เห็นไหมครับ สวยงามมาก นะครับสวยงามดูดีเลย นี่ครับดูความ เป็นธรรมชาติที่ผิวพระ ดูความเหี่ยวย่น สวยงามจัดจ้านดีครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง อย่างที่บอกครับเรื่องตำหนิจุดตายเนี่ยผมไม่ค่อยได้เน้นแล้วเพราะว่าโอ้โหยิ่งพระ ยุคหลังเนี่ยการทำการสร้างจะให้เหมือนเป๊ะยังไงนี่มัน มันทำกันได้หมดแล้วครับ นี่ฮะดูความเป็นธรรมชาติของการหล่อพระแบบโบราณ นะครับถึงจะสร้างปีสามเก้าเนี่ยก็ ย้อนยุคก็ยังผิวก็ยังดูดีดูสวยงามอยู่ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ สีเข้มสีอ่อนที่ผมพยายามจะบอกว่าถ้าเข้าเกณฑ์แบบนี้เห็นความเหี่ยวย่นเห็นร่องรอยเหนอะหนะความไม่เรียบแบบนี้เนี่ย ให้พลิกดูเยอะๆหน่อยนะครับอย่าเพิ่งมองข้ามอย่าเพิ่งวาง เพราะว่ามีความน่าสนใจนะครับลงรายละเอียดมากขึ้นหน่อย นะครับดีกว่าปล่อยผ่านไปเดี๋ยวจะเสียโอกาส นะครับข้างหลังเป็นแบบนี้องค์นี้เป็นองค์ที่ไม่มีการต่อโค้ด นะอันนี้บอกก่อนว่าองค์นี้ไม่มีการต่อโค้ดแต่ว่าทำไมผมถึง เอามาทำคลิปให้ดูเพราะว่า องค์นี้น่าสนใจเรื่องของผิวพระเรื่องของสีสันวรรณะ อย่างที่บอกครับเดินผ่านแผงเนี่ย ต้องเหลียวหลังมองเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะกันครับ องค์นี้เนี่ยสแกนด้วยเครื่อง Fisher X-ray Microscope เจออะไรครับเจอทองแดง แปดสิบสองจุดศูนย์สาม เจอสังกะสี สิบแปดจุดสี่เจ็ด นะครับเห็นไหมครับว่า สิ่งที่เจอเนี่ย แตกต่างจากองค์ที่สอง นะเปอร์เซ็นต์ทองแดงสูงเปอร์เซ็นต์ทองแดงแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าสนใจ เพียงแต่ว่า แร่ธาตุอย่างอื่น ที่สแกนเจอเนี่ยแทบไม่เห็นเลย ว่าอื่นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยไม่มีเลย มีเงินอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็น่าแปลกดี วันนี้ที่เอามาให้ดูเพราะว่า อยากเปิด อยากชี้จุดที่ น่าสนใจที่เอามาให้ดู คือผมเองขนาดว่ามีเนื้อนวะอยู่ในมือ ผมก็ยังเช่าพระ เนื้อทองเหลืองรมดำมา เพราะฉะนั้นการดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงนี่มันช่วยได้เยอะ แล้วก็การสแกนเนื้อโลหะเนี่ยมันฟันธงได้เลย นะครับ ถ้า ใครที่ไม่มั่นใจใช้วิธีนี้จบเลยครับ สำหรับเรื่องของ เนื้อทองเหลือง เนื้อทองแดงเนี่ย ก็อาจจะฟันธงได้ยากนิดนึง เพราะว่าเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน มันบอกมันพูดกันลำบาก นะครับ แต่ว่าเนื้อนวะเนี่ยจบเลย นะครับ ดีบุก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้โห วันนี้ชั่วโมงนี้ ทำปองกันลำบาก ทำปองกันไม่คุ้มหรอกครับ เพราะฉะนั้น ก็ น่าจะมีข้อคิดอะไรบางอย่างสำหรับคนที่ศรัทธาหลวงปู่แล้วก็มีเหรียญรูปไข่ไว้บูชา วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ